พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพุธที่ 31 กรกฎาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณเจรี ดาบี้ มิชิแกน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการฟื้นฟูในความนิ่งสงบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 46 ข้อ 10 จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก คุณเจรี ดาบี้ เป็นพยานว่า
ดิฉันสะพายกระเป๋าที่หนักไว้บนไหล่ คว้ากุญแจและรีบไปที่ประตู ดิฉันอยากจะอธิษฐาน แต่ก็จะรีบไปทำงาน ดิฉันเบื่อที่จะกระโจนเข้าสู่โลกโดยไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้า ใช้แต่กำลังและสติปัญญาของตนเองในแต่ละวัน ดิฉันพึมพำคำอธิษฐานขณะรถติด แต่ก็โหยหาเวลาที่จะพบกับพระเจ้า ดิฉันรู้สึกลังเลเมื่ออยู่ที่ประตู เลยหันหลังกลับและเข้าไปในห้องอธิษฐาน เมื่อดิฉันเข้าเฝ้าพระเจ้า มันเป็นช่วงเวลาแห่งเสลา เสลาเป็นคำภาษาฮีบรูที่รวบรวมข้อพระคัมภีร์หลายข้อ แม้จะไม่ทราบความหมายที่แน่นอน แต่นักวิชาการบางคนเชื่อว่า เสลาบ่งบอกถึงการหยุดชั่วคราวระหว่างการแสดงดนตรี ความเงียบสั้นๆ ช่วยเพิ่มความสวยงามของดนตรี และทำให้ประสบการณ์ของผู้ฟังเข้มข้นยิ่งขึ้น เราต้องการความนิ่งสงบในชีวิตของเราเช่นกัน การใช้เวลากับพระเจ้าเป็นการฟื้นฟู เราจึงได้พบความหมายที่แท้จริงของพระธรรมสดุดีบทที่ 46 ข้อ 10 จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า ช่วงเวลาแห่งความนิ่งสงบ ร่วมกับการให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงความยุ่งเหยิงวุ่นวายในยุคปัจจุบัน กลายเป็นวงซิมโฟนีที่ยอดเยี่ยมได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ การใช้เวลากับพระเจ้าเสริมกำลังข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่มีความยุ่งเหยิงในชีวิต ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะหยุดนิ่งสงบ ในการทรงสถิตของพระองค์ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายพบที่ลี้ภัยและกำลัง เมื่อยอมรับพระองค์เป็นแหล่งแห่งสันติสุข อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ